Business Line Live ภาคบ่ายด้วยครับผมครับ
ค่ะ ได้ยินพี่พูดว่า
อะไรครับพี่
งั้นไม่บอกดีกว่า
ไม่ได้ยินนะพี่
บอกเฉพาะคนได้ยินบอกเฉพาะคนได้ยินดีกว่า
อ๋อใครอะไรนะ อะไรรวยๆอ๋อเอารวยๆก่อนหนึ่งเดียว รวยหุ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง
หุ้นเอ๋ยจงมา
พอร์ต อ๋อหุ้นอะไรจะมาใช่ไหมเออเออ
ตลาดหุ้นจงขึ้นไปขอให้พอร์ตนักลงทุนกำไรกำไรโอเคค่ะ
โอ้โหต้องปรบมือให้ เสาหลัก เสาหลักแห่ง
เสาหลักของตลาด
นักลงทุนไทย นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> พี่บอลให้กำลังใจครับ
โอเค กำลังใจทั้งทุนไทยนะฮะใครไม่มีก็จงมีใคร
ครับ
ตลาดน่าเบื่อมากไม่ไปไหนตลาดมันจะตาย รู้นะ product อะไรโอเค เชิญค่ะคุณเอสค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ จริงๆช่วงชั่วโมงทำการวันนี้ถือว่าตลาด มีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับเซ็ตเองสามารถขึ้นมาเหนือ
ค่ะ
1,520 ได้นะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่ 1530 บวกลบนะครับ ก็ ทำให้โครงสร้างตัวสัญญาณเทคนิคเองเนี่ยนะครับก็ยังคงมีทิศทางที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ กรอบแนวต้านถัดไปเนี่ยก็ บริเวณ 1,542 นะครับ 1,542 ถ้าผ่านได้ก็แถวๆ1550 นะสำหรับเซ็ตนะครับ จริงๆถามว่า ปัจจัยของตัวตลาดหุ้น Southeast Asia เนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรใหม่ๆบ้างจริงๆก็ไม่ได้มีเรื่องใหม่อะไรนะยังคล้ายๆกับภาคเช้าอยู่นะครับ ภาคเช้าก็เป็นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจจีนใช่ไหมครับที่เราอัปเดตกันไปแล้วก็ โอกาสที่อาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมแล้วก็โมเมนตัมของสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนมิถุนายนที่ค่อนข้าง มีสัญญาณที่เป็นบวกนะของจีนที่มันเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับจากการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายช่วงก่อนหน้านู้นนะครับแล้วตลาดก็คาดหวังว่าถ้าเกิดมี นโยบายด้านการคลังเข้ามาเนี่ยน่าจะทำให้โครงสร้างดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นการ recap ภาพของภาคเช้านะครับ ส่วนประเด็นที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็ ชัดเจนนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ กำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับวันพิจารณาคุณสมบัตินะครับคุณพิธา ก็เป็นวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับเวลาประมาณสัก 9:30 น.นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยรวมเนี่ยนะครับจะ หารือกันยังไงบ้างนะครับ จะมีการพิจารณาขยายระยะเวลาเสนอความเห็นนะครับของตุลาการไหมหรือว่า ข้อมูลมันครบถ้วนแล้วอันนี้ก็คงต้องรอดูนะครับในเรื่องตัวการ ประเมินของตัวศาลรัฐธรรมนูญนะครับส่วนวันที่ 19 ก็เป็นวันที่โดยภาพรวมเองเนี่ยนะครับก็น่าจะ มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับในหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องการที่จะ โหวตนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับในเบื้องต้นเองเนี่ยนะครับ คือช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ย ตัว8พรรคร่วมก็จะมีการหารือด้วยก็เราคงต้องรอดูบทสรุปนิดนึงนะครับแต่เบื้องต้นเองถ้าเป็นไปตามหน้าสื่อนะครับก็ดูเหมือนว่า น่าจะเสนอคุณพิธาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อาจจะเป็นการ พลิกมาที่พรรคอันดับ2นะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพหลักที่เราคงต้องรอความชัดเจนต่อไปนะครับ ส่วนตัวประเด็นต่างประเทศนะครับประเด็นต่างประเทศถามว่าช่วงนี้เองเนี่ย เรา ติดตามหรือโฟกัสอะไรบ้างนะครับจริงๆวันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรที่สำคัญมากนักนะครับจริงๆก็จะมีวันพรุ่งนี้วันที่18เลยนะครับอาจจะตามในเรื่องตัวเลขindustrial production นะครับของสหรัฐนะครับแล้วก็รวมถึงตัว ยอดค้าปลีกนะครับของสหรัฐโดยรวมนะครับซึ่งตัวเลขจะออกวันพรุ่งนี้นะครับ โครงสร้างตัวเศรษฐกิจสหรัฐจุดที่ต้องตามก็คือความแข็งแรงนะครับที่จะ imply ภาพว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่น่าจะ ถดถอยนะครับในปีนี้อย่างที่ ประธานเฟดหลายๆสาขาพยายามที่จะ hint มานะครับแล้วก็ ถ้าเป็นโครงสร้างตัวภาคแรงงานอะไรที่มัน imply ต่อภาพตัวเงินเฟ้อเนี่ยถ้ามีสัญญาณชะลอลงแผ่วๆลงนะครับโดยเฉพาะตัวเลขที่เกี่ยวกับพวก shelter อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำให้ ภาพของการลงทุนเนี่ยนะครับมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามัน base ของตัวสหรัฐอย่างสองส่วนด้วยกันก็คือนโยบายการเงินต้องเป็น ปลายทางใกล้ๆจบนะครับขณะที่เศรษฐกิจนะครับต้องพอที่ประคองได้อยู่นะครับอันนี้ก็ เป็นปัจจัยหลักนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เองนะครับของเซ็ตไทยเนี่ยผมมองกรอบดัชนีที่ 1,542 นะครับกับ 1,550 จุดนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1520 นะครับกับบริเวณ 1,515 นะครับอันนี้เป็นกรอบในวันพรุ่งนี้ วันนี้เองก็ตามดูนิดนึงนะครับเซ็ตถ้าเกาะสัก 1530บวกลบได้ถือว่าดีครับผม
หุ้นที่ขึ้นมาในรอบนี้นะคุณเอสก็ ที่เห็น เริ่มกรึบๆก็มีหุ้นแบงก์แล้วก็หุ้นโรงไฟฟ้า เป็นยังไงบ้างสองกลุ่มนี้ฮะทั้งแบงก์กับโรงไฟฟ้าที่ขยับขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับ ครับสัปดาห์นี้เนี่ยแบงก์ก็ perform ขึ้นมานะก็ รับกับตัวโครงสร้าง earning นะครับแต่จริงจุดที่ ดีกว่าแบงก์เนี่ย คือแบงก์เนี่ยมันก็เริ่ม earning มัน preview บวกใช่ไหมมอนแล้วก็
ค่ะ
ภาพของตัว มันเป็นตัว imply ภาพ confidence นะครับของการลงทุนภายในด้วยนะครับเวลาต่างชาติเขามองหุ้นไทยเนี่ยเขาจะมองพวกธนาคารแล้วก็พวกค้าปลีกเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ผมวันนี้เห็นค่อนข้างบวกคือค้าปลีกมันเริ่มฟื้นครับ คือ earning ไม่ให้ดีแต่มันเริ่มฟื้นกันเนี่ย
ค่ะอืม
CP Extra เนี่ยนะครับบวกมา 4% CPO เปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ
ค่ะ
Central Retail CRC เนี่ย 2% กว่าๆนะครับอันนี้ก็ imply ภาพว่าโมเมนตัมของ กระแส flow น่าจะเป็นบวกๆหน่อยๆนะแล้วก็ถ้าดูสัญญาณตัวค่าเงินบาทนะครับ ตัวภาคบ่ายวันนี้นะครับหลายคนก็จะเห็นว่าUSD THB นะครับในช่วงบ่ายๆเองเนี่ยก็แอบแข็งจากภาคเช้ามาหน่อยๆนะครับมาที่แถวๆ 34.61 นะครับเมื่อเช้ามันสวิงอยู่ที่ประมาณสัก 34.7 กว่าๆนะครับก็ เป็นภาพที่บวกเล็กๆนะต่อตลาดตอนนี้นะครับก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยยังคงมีโมเมนตัมที่ดีนะครับพี่ม่อนถามว่าตัวแบงก์เองเนี่ยนะครับกับโรงไฟฟ้าที่มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ย ควรจะต้องมองยังไงบ้างนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างของตัว Bank Index นะครับตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ถือว่าสวยมากนะครับเพราะว่า มันมีการเบรกนะครับบริเวณ396นะถ้าเราดูดัชนีตัว แบงก์นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปในบริเวณ402นะครับตรงนั้นถ้าเกิดเบรกได้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าจะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร confirm กันว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับจะกลับตัวขึ้นละนะครับอันนี้คือเป็นจุดที่แบงก์เองเริ่มกลับมา lead นะครับ ส่วนตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มี ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไร utility index นะหรือว่า electricity index <laughs> ไปดู energy รวมมันก็ดูไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีทั้งหุ้นน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องมาดูเป็นรายตัวนะครับก็มาดูตั้งแต่ Gulf ก่อนนะครับ การที่ Gulf ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนั่นหมายความว่าตลาดเองกำลังมองว่าความชัดเจนด้านการเมืองด้านใดด้านหนึ่งกำลังจะออกครับพี่ม่อนเพราะว่าก่อนนี้เป็นหุ้นที่ถูก pressure โดนกดจากประเด็นเรื่องการเมืองนะครับพูดภาพนี้แล้วกันงั้นถ้า Gulf เองเนี่ย มันกลับมาทำเป็นขาขึ้นระยะสั้นได้นะครับการยืนเหนือ 48 บาทเนี่ยคือการกลับมาเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเอาเฉพาะโครงสร้าง earning เนี่ยปีนี้ ก็ยังคงเติบโตดีแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบอะไรนะครับแต่ว่าการที่หุ้นมันลงมาเนี่ยก็คือความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายด้านการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีการลดน้ำหนักมาก่อนขณะที่ความชัดเจนด้านใดหนึ่งกำลังจะเกิดเนี่ยการกลับ position ของนักลงทุนหลักก็เริ่มกลับเกิดขึ้นนะครับ ภาพระยะกลางจะดีของ Gulf ต้องผ่าน50 บาทนะครับไปยืน50ยืนได้แน่นๆนะครับก็น่าจะมีโอกาสแต่ถามว่าสัญญาณระยะสั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเราดูในแง่ตัวกำลังส่งนะครับ MACD time frame day เนี่ยมันกลับมาตัดขึ้นแล้วก็อยู่เหนือศูนย์อีกรอบหนึ่งละก็เป็นจุดบ่งชี้ว่าเฮ้ยภาพระยะสั้นก็ดูแข็งแรงนะเดี๋ยวรอดู50 บาทนิดนึงถ้าเบรกได้ก็น่าจะค่อนข้างดีก็เป็นที่มาครับว่า Gulf มานะครับแน่นอน B.Grimm ก็จะฟื้นตามขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ B.Grimm เองเนี่ยMACD ยังอยู่ใต้ศูนย์อยู่นะครับก็ต้องตามดูนิดนึงนะครับว่าจุดในการ break out แถวๆสัก37 37.75เนี่ยทำได้ไหมถ้าทำได้ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างบวกตาม Gulf ขึ้นมาส่วน GPSC เนี่ยจะเป็นตัวที่อาจจะต้อง ตามหลังเขาเยอะหน่อยนะครับจริงเชิงพื้นฐานเนี่ยดีนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นเรื่อง Gecko One เรื่องข้อพิพาทที่เราได้ดึงไปงั้นเวลาหุ้นมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีจังหวะดีดตัวสลับพักตัวนะครับ แต่ด้วยจากภาพระยะสั้นนะครับตัว GPSC มันผ่าน 55 บาทมาได้นะครับเพราะฉะนั้น gap ด้านบนเองเนี่ยแนวต้านถัดไปมันอาจจะดูมี gap เยอะเหมือนกันนะแถวๆ58 ถึง 59.5 เลย ก็ตามดูนะครับ ตอนนี้ พวกที่เป็น domestic play โรงไฟฟ้าแบงค์นะครับค้าปลีกเนี่ย เริ่มกลับกันขึ้นมานะครับ ส่วนตัว CP Axtra นะหลายคนถามเยอะว่าเอ๊ะมันเริ่มกลับตัวหรือยังจริงๆแท่งวันนี้ ถ้ายืนเหนือ 35 ได้เนี่ยเป็นแท่งกลับตัวนะครับแล้วกลับตัวแท่งนี้เนี่ยอาจจะเป็น wave ที่ rebound แบบเร็วๆนะครับมาแถวๆ36.5 ถึง 38 บาทได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขา cover กลับเนี่ยนะครับ หุ้นเวลาดีดของตัว CPX เนี่ยรอบหนึ่งเวลาที่เขา มีการเอาเป็นขา rebound ก็ได้ ยังไม่บอกว่าเป็นกลับเป็นขึ้นก็ได้ ขา rebound แต่ละรอบเนี่ยมันมี 5 บาททุกรอบนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เองถ้าเราดู เขาไปทำฐาน33 บาทใช่ไหมมอนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การกลับ position ขึ้นมาเนี่ยอาจจะถึง 38 บาทนะก็จะ gap สัก 5 บาทก่อนนะครับก็ค่อยๆดูกันนะครับส่วน CRC บ้างนะครับก็
ค่ะ
CRC เนี่ยสวยนะครับถ้าผ่าน 41.75 เนี่ยกลับเป็นขึ้นนะครับนะจับตาดูดีๆนะครับสำหรับตัว CRC ส่วนแบงค์แน่นอนครับ BBL นะครับก็จะเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะแข็งมาอย่างต่อเนื่องนะครับลงก็ลงไม่ลึกมากนะครับเวลากลับถ้า earning ดีด้วยเนี่ยรอบนี้ผมคิดว่าเขามีโอกาสที่จะเบรก165 ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตัวนำตัวหนึ่ง แล้วก็ถัดมาก็ตามนะครับแบงค์ที่เป็น ตัวที่เขาเรียกว่าถ้าไม่ลงเลย กรุงไทยแบงค์นะครับกรุงไทยแบงค์ใช่ครับก็แนวต้าน
KTB
20 นะ ผ่านได้โดย 20.5 นะครับถ้าใครเล่นแบบ เอา bounce อะนะครับ เพราะว่ามีการ collect มาสวย แล้ว support ที่ 1.52 แน่น ๆ ก็คือฐานไทยธนชาตนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีสัญญาณกลับตัวในสั้นแท่งแรกนะครับ วันนี้ก็เป็น follow up ขึ้นมานะครับ ดู 1.65 ก่อนกับเร 1.69 2 แนวนะครับนี่ก็อัปเดตให้ครับ ตัวที่คำถามเข้ามาทั้ง
ค่ะ
Energy อย่างตัวโรงไฟฟ้าแล้วก็ตัว ธนาคารครับผม
ค่ะ ในส่วนของกรุงไทยKTB นั่นเองก็ยังไล่กันต่อนะฮะ
ใช่บีครับนี่
ส่วน SCB กลุ่ม
ครับ
KBank ละฮะคุณเอสเมื่อสักครู่พูด BBL กับ KTB ไปนะฮะ
อืมครับ จริงๆ ถ้า SCB กับ KBank เนี่ย ส่วนตัวผมมอง KBank น่าสนใจกว่านะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆดูนะครับ 137.5 เนี่ยสำคัญมากผ่านได้ไหมสำหรับ KBank ถ้าผ่านได้ ไอเนี้ยนะครับ ภาพระยะกลางเขาจะเริ่มสวยทันทีนะครับ จะเป็นตัวที่ ทำให้ตัว sector bank เนี่ยมีแรงส่งดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยแบงก์เนี่ย มันโดนนำด้วยตัวแบงก์กรุงเทพ KTB
ค่ะ อืม
ทหารไทยธนชาตเนี่ยนะครับ มันเกิดภาพ wave เนี่ยนะครับมาประมาณสัก2-3เดือนละคือ 3 ตัวเนี่ยเป็นตัวประคอง ส่วน KBank SCB เนี่ยคือมัน lag มากเลยนะครับ lag มากเลย แต่ว่าก็มันเป็นตัว imply ในภาพของตัว fundamental ด้วยว่าfundamental อาจตอนเนี้ย พวกธุรกิจ SME อะไรก็คงต้องรอลุ้นการฟื้นตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เวลามันมาเนี่ยนะครับมันจะมาจาก confidence ของตัวนโยบายด้าน การขับเคลื่อนของรัฐบาลก่อนนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองถ้าดูมีเสถียรภาพนโยบายที่ pro เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยพวก KBank SCB ก็อาจจะมีโอกาสนะครับเป็น KBank ดู 137.5 ส่วน SCB นะครับ SCB จริงๆ โครงสร้างถ้าดู pattern แอบสวยกว่าตัว KBank นะครับแอบสวยกว่า KBank นะครับก็ ดูแนวต้านบริเวณ 110 นะครับแต่ว่าตัวแนวต้านที่เป็น Double Top บริเวณ 112.5 เนี่ยอันนี้สำคัญนะครับว่ามัน mark ตรงนี้หลายรอบพี่มอนแล้วยังไม่ค่อยผ่านนะครับเป็นตรงนี้ก็ต้องดูเป็นแนวต้านหลักเข้าไปก่อนครับผม
ค่ะ ในตอนนี้เองคุณแบงก์ก็ ยันตลาดหลักทรัพย์อยู่นะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มี จำนวนหุ้นมหาศาลที่ เม็ดเงินจะสามารถไหลเข้ามาซื้อได้เยอะมากที่สุด อ่ะ รอลุ้นเนาะทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่คุณเอสได้พูดถึงเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
ครับ
KTB ค่อนข้างแข็งแล้วก็ BBL นะคะ
ครับ
ในเรื่องในประเด็นตอนนี้มันมีหุ้นบางตัวนะคะที่กำลังไล่กันปั๊บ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  เกี่ยวข้องกับทางด้านเขาเรียกอะไรเงินดิจิทัลใช่ไหมฮะ เงินดิจิทัลที่นโยบายพรรคเพื่อไทยนั่นเองเนี่ยกลุ่มนี้แบงก์ยัง
XPG เหรอ
ใช่ใช่พี่เห็นแล้วกลุ่มแบงก์อย่างเช่นKTB จับมือกับ Advanced Gulf Energy เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ จะตั้ง Virtual Bank
ครับ
ทำให้ KTB มันเลยไม่ลงเลยหรือยังไงฮะในประเด็นนี้ฮะ
อันนั้นต้องแยกกันนะครับ virtual bank ก็ virtual bank นะ virtual bank ที่แบงก์ชาติเตรียมที่จะให้
ค่ะ
license เพิ่มก็คือ3อันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อาจจะ3ถึง4ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยเป็นใครแล้วก็คุยกับแบงก์ชาติยังไงบ้างแต่ว่าเท่าที่เราดูสัญญาณจากแบงก์ชาติเองเนี่ยในเบื้องต้นนะครับเขาคง
ค่ะ
มองเรื่องการกำกับดูแลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ย มันก็อาจจะสัก3 license ก่อนนะครับที่เป็นไปได้นะครับ
ตัวที่พร้อมสุดเลเซน
ครับครับเพราะฉะนั้น
กลุ่มไหน
ก็คงเป็นคนที่ คือถ้าโครงสร้างของใครที่มี ผู้ให้บริการทางด้านการเงินอยู่แล้วนะครับร่วมกับ
ค่ะค่ะ
ผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับที่คุณจะได้
ค่ะเทค
license ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็จะอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึง แหล่งเงินทุนนะครับของประชาชนทั่วไปด้วยนะครับแต่ก็ตามเองเนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้ตัว virtual bank นะครับหรือว่าธนาคารไร้สาขาเนี่ยนะครับในโครงสร้างหนึ่งก็คือระบบในการ credit score ก็ต้องดีนะครับเพราะฉะนั้น ตัว การให้นะครับเครดิตในเรื่องตัว scoring หรือว่า score card อะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าก็คงต้อง มีการพิจารณาตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติที่เหมาะสมนะครับก็เป็นอะไรที่ ในต่างประเทศก็มีนะครับมีทั้ง success แล้วก็ไม่ success กันอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ก็เป็น move ที่ต้องตามดูครับ ก็เปิดโอกาสให้กับตัว ธุรกิจที่มีกระแสเงินสดมั่นคงในบ้านเราหลาย ๆ เจ้าเองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ก้าวเข้ามานะครับให้บริการ ด้านการเงินได้นะครับ อันนี้ก็คงเป็นอะไรที่ ถ้าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะมีความเข้มงวดระดับหนึ่งแหละครับผม แต่ถามว่า
ถ้าเป็นภาพ
ไอ้มันเกี่ยวข้องกับตัว
ค่ะ
XPG ที่มันเทรดแล้วจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินดิจิตอลแบบตรงๆแบบนั้นนะครับพี่มอน
เงิน ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผมครับ
sentiment อารมณ์ร่วมแสนสิริถือหุ้นใน
ครับอาจ เป็น sentiment
XPG ก็เลยน่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายเงินดิจิทัลอ๋อโอเคค่ะ
อันนี้เขาไปเก็งไงนี่กันว่าพี่ไอตัวสิริ
อ่ะนี่ก็ไป ฮะ
SC อะไรเขาไปเก็งเรื่องโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ใช่
ก็ทำให้ตัวโมเมนตัมมันออกมาบุกๆครับผมครับ
อืมค่ะค่ะลองลุ้นดู อ่ะก็เราก็สงสัยเงินดิจิทัลแจกทำได้จริงหรือก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ทัศนี
ครับ ครับ
สมองน้อยๆคิดไม่ออกเลย <laughs> อ่ะ
ครับส่วนซีรีส์ U นะพี่ม่อนครับ
คนสมองเยอะๆก็คิดกัน ค่ะ
ซีรีส์ U นะครับก็ขึ้นมา 940 นะครับยังคงแนะนำถือ long ต่อนะครับโดยมองถัดไปที่ range 950 นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นด่านสำคัญนะครับถ้าเบรกได้เนี่ยก็จะเป็น ภาพ medium term จะดูดีมากนะครับสำหรับตัวซีรีส์ U นะครับ ส่วนตัวแนวรับนะยกขึ้นมานะครับที่ range 934 นะครับกับ range 929 ไม่ควรย่อหลุดครับผม
ค่ะ หมายความว่า ตอนนี้เองในส่วน Index นะในเรื่องราว indicator ต่างๆก็ overbought กันหรือเปล่าฮะ
ตัว S50U23 ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
จริงๆก็ overbought นะครับเพราะว่าถ้าเราดูถ้าเราตีว่าอย่างนี้เลยเราตีว่า ซีรีส์ U เป็น sideway อ่ะครับพี่บอลตีว่าเป็น sideway นะครับโซนนี้มันคือ overbought zone ที่อาจจะเริ่มมีการพักตัว
อืม ค่ะค่ะ ทะลุ 50อืม
อาจจะพักตัวในช่วงถัดไปนะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าพี่ม่อนมองว่ามันกำลังจะกลับตัวขึ้นเนี่ยนะครับโซนนี้ก็อาจจะยังไม่
อ่าฮะ
overbought นะครับมันอาจจะไปได้อีกระดับหนึ่งอาจจะไปพักแถว950
เออ 70
ถึง 956แถวนั้นอาจจะไปพักตรงนั้นก็ได้นะพี่ม่อน นะครับนั่นหมายความว่า
แต่จริงๆแล้ว
ครับ RSI ตอนนี้มันคือ
RSI ในระดับ sideway
RSI มันอยู่ตอนนี้อยู่62 63เลยนะครับมันอยู่ในจุดที่ผมเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะค่ะ
จุดเร่งอ่ะ
อืมอืมอืม
นะครับจุด เร่งของ ตัว สัญญาณด้านราคานะครับสัญญาณด้านราคานะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
จริงๆถ้ามันเป็นจริงๆมันต้องแบ่ง wave ด้วย RSI ถ้าเราดูว่าตรงนู้นเป็น overbought oversold เนี่ยต้องดูโครงสร้างหลักว่าเรามองมันเป็น sideway หรือว่าเรามองมันเป็น sideway up นะครับถ้าเป็น sideway up เองเนี่ยไอ้พวกเลเวล65
โอเค ยังไม่ถึง
70เนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะเร่งขึ้นนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องกลัว
แต่ถ้ามันเป็นตลาด sideway นะครับไอ้ใกล้ๆ70มันจะเป็นจุดที่ต้องขาย
อ่าอ่า
นะครับจะเป็นจุดพักตัวนะครับ
อ่า มันหลายแบบเนาะ
ต้องแบ่งภาพตลาดนิดนึงครับผมครับ
ค่ะตอนนี้คุณเอสมองเป็นภาพตลาดว่า up หรือยังหรือว่ายังเป็น sideway อยู่
ก็เอาตาม pattern อ่ะ <laughs> จริงๆเป็นช่วงของการฟื้นตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กลับเป็นขาขึ้นนะครับ
อ่าค่ะ
ก็ confirm ว่าจะขึ้น ชัดๆก็ต้องไปยืนสัก 1550 แน่นๆนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าคนเทรดมาเนี่ยคือการเบรก1520เนี่ยตอนนี้ก็ ไม่มี position ก็จะต้องดึง position ขึ้นมาก่อนแล้วพี่มอนต้องดึงกันขึ้นมาตามหน้าที่เราเห็นเพราะเราไปรออุ้ยมันเป็นขาขึ้นแล้วลุยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่นะครับคือเบรก
ค่ะค่ะ ค่ะ
1520 ขึ้นมาก็ต้องมีดึง position กันขึ้นมาหน่อยๆนะครับส่วนคนที่เล่นเป็น trend following นะครับหรือว่าเล่นตามกรอบขึ้นมาเพราะตอนนี้เนี่ย gap มันไปได้ไงครับพอเบรก1520 มา
อืม
gap ไปได้ตั้งแต่1542จนถึง1550นะครับที่มันยังขึ้นมาได้ก่อนนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นกลับเทรนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไปเบรกล่ะนั่นหมายความว่าเราไปรอตรงนั้นมันก็คุณอาจจะหายไป30 จุด
ค่ะ ค่ะ ใช่
<laughs> นะครับผมใช่ใช่ครับผม
<laughs> อ่ะ
ครับครับ
ลองดูนักทุนก็คุณเอฟก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักในเรื่องราวของการขยับในส่วนของฟิวเจอร์ไปในทางบวกมากๆยิ่งขึ้นแนวต้านใหญ่ 950 จุดนั่นเองนะ ลองดูในเรื่องราวของ ฟิวเจอร์ส่วนทางด้าน หุ้นเองเอ้ยขอโทษกับทองคำนะคุณเอฟค่ะ
ครับทองคำนะครับก็เหมือนเดิมนะครับจากภาคเช้า ให้ดูบริเวณ1943ไว้นะครับถ้าหลุดเนี่ยก็ล็อกกำไรออกมานะครับสำหรับคนเล่น long ส่วนด้านบนนะครับ1965นะครับแล้วก็1982เป็นแนวต้านครับผม
ก็เหมือนกันที่ทองคำกรอบๆแบบ
ครับครับผม
SET Index นะฮะยันกันอยู่ นี่ก็เป็น
ครับ
ส่วนทางด้านหุ้นเองที่แนะนำก็เป็นกลุ่มค้าปลีกที่จะเป็นแรลลี่ขึ้นไปอย่างเช่น CP Extra นะบวกลบ5บาทเนาะ
ครับ
กรอบเขาถ้ายืนได้35บาทวันนี้นะทุน แล้วก็ CRC
ครับ
CPO นี่ก็ยังยืนอยู่ล่างใช่ไหมฮะ
CPO ก็ เป็นกรอบ sideway ครับก็
ค่ะ
60.75 เป็นแนวรับด้านล่างด้านบนก็ 64.75 นะครับก็ต้องเบรก 64.75 นะถึงจะกลับเป็นขึ้นนะครับ แต่จริงหุ้น top pick เดือนนี้ใช่ไหมที่คุยกันก็ มันก็จะมีปตท.นะครับมี
ค่ะ
Gulf Energy ใช่ไหมครับ มี Hana นะครับมี
ค่ะ
Hana มีอะไรอีกอะ มี Ichi นะครับมีอมตะใช่ไหมครับ
อืมใช่ อมตะพี่จำได้แนะนำตลาดนะ
เออ ครับ อะไรบ้างอะ <laughs> ดูหุ้นเยอะแล้วก็ลืมไป top pick ของเดือน <laughs> ครับ
ใช่ใช่พี่จำไม่ได้แต่ มีปตท
ครับผม
ใช่ไหมกราฟเอเนจีอาน่า
ใช่ปตท ครับ
แล้วก็อมตะ
มีไทยคม
อ๋อไทยคมก็โอเค
พวก turnaround พวกไทยคมแล้วก็ growth พวกBarrier ใช่ไหมเออใช่ละครบละ7ตัว
BES เขา
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ7-8ตัวตรงนี้โอเคปตทโอเคใช่ไหมกราฟโอเค
ก็ต้องค่อยๆลุ้นนะครับพี่ม่อนเพราะว่าตลาดมันก็ยังสวิงนะครับแต่ว่า
อาน่า
pattern ราคาหลายตัวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอ๋อเพิ่งเห็นไทยคมเบรก
ค่ะขึ้นมาเหมือนกัน
12.5 แล้วนะครับก็ดูไปต่อ13บาท13บาท50ก่อนนะครับ ครับผม
หุ้นที่พูดถึง7ตัวนี้มีตัว overbought กี่ตัวฮะ <laughs> แรงเยอะ แรงมาแรง
บอสเหรอครับ
บอลแล้วบอสอีก
ก็ overbought สัญญาณพักตัว short term คือปตทครับอาจจะพักแถวแถวๆเนี่ยแหละสาย
เป็นยังไง
4.5 บวกลบนะครับอาจจะออกข้างสักวันสองวันก็ได้นะครับเพราะว่า
เป้าหมายเท่าไหร่ฮะ
ในรอบ2เดือนที่ผ่านมามันก็เริ่มขยับขึ้นมาจริงๆปตทเนี่ย มันอาจจะขึ้นไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยโครงสร้างที่มัน sideway มานานเนี่ยพอมันขึ้นมาแค่ 2-3 บาทเนี่ยมันก็ดูอาจจะมีรอบที่ ดูเหมือนขึ้นมาชันนะครับก็อาจจะมีการพักเล็กๆแฟร์เนี่ยอยู่ที่ 46 บาทนะครับแต่ว่า ราคาหุ้นระยะยาวเองเนี่ยนะครับแนวต้านสำคัญคือ 35 นี่แหละนะครับเราจะยืน 34 ได้ไม่ควรหลุด 34 นะปตทนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดเราอีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวขอดูกราฟแป๊บหนึ่งนะครับพี่ม่อน
อ่า
กราฟก็ยังนะครับอิชิเหรอ ยังส่วนใหญ่ยังนะพี่ม่อน
มีปตทที่เป็น
ยังไม่ค่อยมี
time frame day ที่พุ่งสูงใช่ไหมฮะ
ที่มันอาจจะมีถ้าเรามองว่ามันยังเป็น sideway อ่ะตรงแถวนี้อาจจะพักสักนิดนึงนะครับซึ่งวันนี้ก็ ถ้ามองมันพักไปแล้วก็ได้นะเพราะว่า
อ่า
take ไปเกือบถึง34แล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะครับถ้ายืนแล้วแถวเนี้ยนะครับ 34.5 บวกลบไปอีกสัก2วัน3วันเนี่ยสวยละปตทนะครับลองจับตาดู
อืม
ครับ
อืมค่ะค่ะเพราะว่า ตัว indicator ก็ความร้อนแรงเยอะที่สุดตอนนี้ด้วยเนาะ
ครับ
อืม ก็มีนักทุนบอกถืออยู่ตั้งแต่910ดันยาวโชคดีนะ
โอ้แต่ถ้าปตทนี้มองตั้งแต่ปี2018นี่ บอก overbought อะไรนู่นนี่ไม่ได้เลย
จริงๆนะ
RSI time frame month นี่คือ 48 นะครับ คือล่างมากนะครับ
ยากมากเลย
ครับผม
ต้องยืนให้ได้นะฮะปตทยังอยู่ข้างล่าง
ครับค่อยๆดูนะครับผมครับ
แต่
ครับ
daily มันอาจจะแรงๆในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ โอเคค่ะคุณเอสก็ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีพี่สวัสดีครับผม
ค่ะก็ประจำเดือนของคุณกรภัทรต้องถือว่าตัวใหญ่ยักษ์ปตทเข้ารอบแล้วก็กัลฟ์เอเนจีเกือบที่แตกมานะก็เริ่มดีขึ้นนั่นเองนะอาน่าก็เริ่มดีขึ้น7ตัวอ่ะลองดูใครมีตัวไหนก็ติดตามกันไปนะฮะ